เสี่ยยะครับ ผมนักศึกษาจบใหม่ มีรถเก๋งถูกๆ แนะนำผมไหมครับค่างวด
โอ้โห
2,500
มาแล้วมาแล้วนักศึกษาจบใหม่มาครับ FC เสี่ยยะใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
เสี่ยยะจัดให้ไอ้คนถามคือบ่มีแห้งเลยมื้อนี้เป็นจังไหนครับ บ่ท่านตื่นหรือจังไหนครับคนถามนะครับ FC เสี่ยยะครับนักศึกษาจบใหม่อายุงานกี่เดือนแล้ว
เสียงนักศึกษาไงครับ
อ๋อเสียงนักศึกษามันก็จะเบาๆแบบนักศึกษาทำงานใหม่ๆก็ยังไม่ได้มี
เออ
power เนาะ
ใช่
อายุงานกี่เดือน
6ครับ
6 เดือนแล้วใช่ไหมอ้าวเสี่ยยะจัดให้ครับผมเป็นตัวนี้ได้ไหม โตโยต้ายาริสปี 2018-19 ตัว E ครับผมแต่งให้หล่อๆเลยเอาใจสายนักศึกษาสายออฟฟิศสายโรงงานครับเสี่ยยะจัดให้แม็กขอบ 18 เอ้ยแม็กขอบ 15 ข้อเบรก Brembo ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันโอ้โหโคตรสวยประดับยนต์รอบคันนี่มีเขาเรียกอะไรนะ
สไปหลังครับ
สปอยเลอร์หลังโอ้โห
โอ้ผมนักศึกษานี่จะรู้อีก
รู้เยอะจังเรานี่มันรู้เยอะ เรามันรู้เยอะท่ออะไรท่ออะไรเนี่ยอันนี้ท่ออะไร ท่ออะไร
ท่อคู่ครับ
ท่อคู่โอ้ยเรานี่มันรู้เยอะ รู้เยอะจริงๆ มาดากเดิมท้ายเดิมครับนะหัวนงหัวน็อตเดิมครับรถไม่ติดกงไม่ติดแก๊สนะครับรู้ไหมทำไม
ทำไมครับ
เสี่ยยะออกแล้วมีปั๊มลมให้มีบล็อกแม่แรงให้แต่ยางอะไหล่ไม่มีนะเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรครับเสี่ยยะ
ป้ายแดงมันไม่มีเสี่ยยะเลยไม่มีมาให้นะครับจบ0 บาทกับค่างวด 2,500 โตโยต้ายาริส 1.2 E Auto ปี 2018-19 จ้าโคตรสวยเอาดูข้างในหน่อยเลขไมล์น้อยๆ 60,000 โลพวงมาลัย multifunction กุญแจเป็นรีโมทจ้ะสวยไหม
โคตรสวยเลยครับเสี่ยยะ
ชอบหรือเปล่า
ชอบมากเลยครับ
เป็นไงล่ะเสี่ยยะจัดให้ FC เสี่ยยะต้องพิมพ์คำว่า FC เสี่ยยะกระบะคนจนเก๋งคนจนเสี่ยยะจัดให้แล้วก็บอกอย่างนี้ตอนนี้พอแบบว่าเสี่ยยะมาจัดโปรโมชั่นเอาใจคนจนใช่ไหมครับ
ครับ
ก็จะมีกลุ่มพวกพิมิตรเนาะ
มิดไหนครับ
พวกพิมิตรอะไรเราพูดเต็มไม่ได้เดี๋ยวแม่งบล็อกอีกนะพวกพิมิตรเข้ามาเป็นแบบว่า หลอกโอนเงินอะไรนะไม่มีนะครับไม่เอาเงินให้ฟรีดาวเลยนะเสี่ยยะจัดให้เอามาดูห้องเครื่องมาดูห้องเครื่องเดิมๆครับหัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิมหมดจากหัวนงหัวน็อตร่องแก้มเดิมหมดจากสติกเกอร์มอกอยู่ครบบอกว่าให้โอนเงินมาก่อน 5,000 6,000 แล้วจะเอารถไปส่งไม่จริงไม่เอาไม่เอาไม่เอานะไม่เอารถไปถึงบ้านค่อยจ่ายเงินถ้าจะดาวก็ค่อยจ่ายเงินตอนรถถึงบ้านนะครับไม่ต้องโอนมาก่อนไม่เอานะบอกไว้เลยว่าพวกพี่มิตรเขามาเยอะช่วงนี้เสี่ยยะไม่โอเคนะบอกไว้ตรงนี้เดี๋ยวจะบอกว่าเสี่ยยะเป็นพวกเดียวกับพี่มิตรไม่ใช่ ช่องจริงผู้ติดตามแสนกว่านะครับผมนะขอโฆษณาหน่อยช่องจริงผู้ติดตามแสนกว่าครับเอาฟรี
ช่องปลอมเหรอครับ
จ้ะ
ช่องปลอมเหรอ
2 ล้านครับ ก็เป็นซะอย่างเงี้ยอ้าวฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียวครับ FC เสี่ยยะพิมพ์คำว่า FC เสี่ยยะเสี่ยยะจัดให้แชร์ไปครับผม แจ๋ว